สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว Advanced Server นะครับ ซึ่งก็จะเป็น เซิร์ฟที่เราจะใช้ทดสอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักใน Advanced Server เนี่ยเราก็จะมีของที่อัปเดตมาใหม่ ๆ นะครับ แล้วก็จะมี ของที่จะเอาไปเข้าสู่เซิร์ฟจริง แต่ว่าตอนเข้าสู่เซิร์ฟจริงเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการปรับปรุงหรือว่ามีการเอาของบางอย่างออกไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เห็นในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ มาเปิดให้ดู ส่วนใครที่บอกว่า Advanced Server แจกเพชรแจกนู่นแจกนี่มันเป็นเซิร์ฟที่มันเปิดแป๊บเดียวครับน้องนะครับ มันเปิดแป๊บเดียวเพราะฉะนั้น มันก็จะมีการแจกของเพื่อให้ทดลองใช้นะครับ แล้วมันก็จะรีเซ็ตทิ้งไปนะพวกนี้ เดี๋ยวรีเซ็ตทิ้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีการแจกเซิร์ฟจริงนะครับเพชรขนาดนี้นะ มา เริ่มกันที่อะไรดีกว่านะครับ เริ่มกันที่อะไรดีกว่านะ เริ่มกันที่ตัวละครใหม่แล้วกันนะครับ สัตว์เลี้ยงใหม่ก่อนแล้วกัน สัตว์เลี้ยงใหม่น่ารักนะครับ เป็นน้องกระต่าย น้องกระตุยนะ เป็นกระตุยแบบยืนได้นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่ง skin ยังไม่มีให้ดูนะครับ มีผมมาให้ดูแค่ตัวเดียวก่อนนะ ชื่อ Agent Hop นะครับ ตัวนี้ก็ skill ของเขาคือเวลาที่ safe zone มันบีบเข้ามาครับ แล้วเราจะได้ EP ฟรีๆ 50 EP นะครับ ทุกครั้งที่มีการบีบของ safe zone นะ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันน่ารักนะ ดูน้องกระต่ายน่ารักจะตายนะ ก็สามารถ เตรียมตัวเป็นเจ้าของได้นะครับ แล้วก็ไปสับ skill แล้วกันนะ ถ้าอยากใช้ skill ลิง อยากใช้ skill เพนกวิน อยากใช้ skill นกอะไรพวกนี้ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ที่น้องต้องการนะครับ นี่ เพราะว่ากระต่ายน่ารัก นี่คืออย่างที่หนึ่ง อันที่สองนะครับก็คือตัวละครใหม่นะ ตัวละครใหม่นี้จะมีเข้ามาทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับ เป็นตัวละครลับนะ เรายังไม่บอกว่าเป็นตัวละครอะไรบ้างนะครับ ตัวละครแรกตัวนี้เนี่ย skill ของเขาคือ ที่เลเวลเต็มนะ ที่เราเลเวลได้ไหมโชว์ได้ไหม เลเวล1จะได้เลือดคืน 5 ตอนที่เราอยู่รอดจากการต่อสู้นะครับเลเวล2ได้ 10 35 4 25 25 6 30 หมายความว่าถ้าเราไปสู้กับเขาแล้วอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจอคนอื่นเนี่ยเราจะรีเลือดได้อัตโนมัตินะครับ 30 HP ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือถ้าเกิดเรากำจัดศัตรูนะครับ เราจะ สามารถโชว์ตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ในระยะ 50 เมตร จากจุดที่เรายิงศัตรูตายได้ แล้วก็ตัวนี้จะ แชร์ข้อมูลให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเพิ่ม ระยะตามตัวเลเวลของ skill ก็เริ่มที่ 25 30 35 40 45 50 ต้องบอกว่าเป็น skill ที่น่าจะค่อนข้างดีมากๆในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปลองกันดีกว่าว่า เป็นยังไง skin ปืนไม่ต้องมีนะอันนี้ มากันแบบ ตรงๆสดๆนะครับ ดีไหมพี่ว่าดีนะตัวเนี้ยคือถ้าให้อ่าน skill อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะมาอัดคลิปให้ดูนะ ยังไม่ได้ลองใช้เองเลยพี่ว่ามันดีตรงที่ว่าถ้าศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่ม เรายิงเขาตายไปตัวหนึ่งอ่ะเราจะเห็นศัตรูที่เหลืออยู่เหมือนมีโดรนส่วนตัวสามารถแบบเปิดเช็คได้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับส่วนถ้าใช้ใน 44 พี่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างดีมากๆใน 44 เนื่องจากว่า 44 อ่ะน้องจะเห็นว่า map มันจะค่อนข้างเล็กถูกปะการที่เรายิงศัตรูตายแล้วมันเปิด map ในระยะ 50 เมตรพี่ว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ รอก่อนนะ ก็รอก่อนนะ ระหว่างที่รอเข้านะครับเราก็มาคุยกันดีกว่าเรื่องอะไรดีเรื่อง Advanced Server แหละนะครับใครที่อยากเล่น Advanced Server ต้องบอกว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เปิดให้ ชาวไทยเล่นนะครับก็ใครที่อยากเล่นก็ไปสมัครโครงการพวก Free Fire Creator หรือว่าเป็น Streamer เป็นนักแข่งเนี่ยเราก็จะมีโค้ดพิเศษให้นะครับสำหรับเข้ามาที่ Advanced Server เพื่อที่น้องจะได้เห็นข้อมูลก่อนนะครับสามารถเอาไปทำคอนเทนต์หรือว่าเอาไปแบบว่าบอกเพื่อนๆได้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปตอนนี้ยังไม่เปิด ให้ทำการใช้งาน Advanced Server ได้นะครับ มาครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมนะครับพร้อมกับของใหม่ปืนฮิลนะ Treatment Sniper เฮ้ยเพื่อนอยู่นิ่งดิ เพื่อนอยู่นี่ ไม่เอาเจ้านี้เจ้านี้ยิง นี่ยิงต่อ80ไปเหรอฮิวเทีย80ไปเหรอโอ้ ยังเอา โอ้กระทะล้วนกระทะล้วน สุดยอดสายซับต้องมา ฮิวเทีย80ไปยิงศัตรู80ปะเนี้ยถ้ายิงศัตรู80แอปโหดนะ ทั้งฮิวทั้งยิง ต้องลองยิงศัตรูด้วยปืนใหม่อันนี้ Treatment Sniper Treatment Sniper สามารถยิงได้ไหม โอ้เทีย78เลยนะ โอ้ อันนี้โหดนะเนี่ยเออยิงไหมยิงมาดิตัวไหนยิงมา ตัวไหนยิงมา ยิงมาเออเห็นไหม เห็นไหมเห็นเลือดเด้งไหมเห็นเลือดเด้งไหมกี้ข้างล่างคือพอเราโดนยิงแล้วโดนหยุดยิงสักแป๊บหนึ่งอะเลือดเราจะเด้ง แล้วนี่ตะกี้ safe zone นะครับ safe zone มีการบีบขึ้นมานะเห็นปะเราได้ EP ฟรี50นะ จาก skill สัตว์เลี้ยง นาย bot นาย bot ใช่ไหม นาย bot นาย bot จะวิ่งไปไหนนาย bot ยิงนาย bot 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 ไหนเอ้ย นาย bot ไม่ยิงเลย นายไม่ยิงเลยนาย นี่ก็มีการกระจายตำแหน่ง ถ้าน้องเห็นที่มุมซ้ายบนตะกี้ตอนที่ศัตรูตายมันจะกระจายตำแหน่ง เห็นศัตรูรอบๆนาย เราวิ่งมาให้นายยิงขนาดนี้แล้วนายเออ เออ เออ เออตัดแว่นไหมเออตัดแว่นไหมเออตัดแว่นไหมตัดแว่นหน่อย ตัดแว่นดิ ตัดแว่นปะ ตัดแว่นปะ ตัดแว่นเถอะอ่ะเอาวิ่งวิ่งหนีอีกอ่ะ ฮัลโหลยิงดิ อืม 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 โดนแล้ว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 อันนี้เลือดลดไปนะเห็นปะ แล้วก็เห็นปะ เลือดฮิวเลือดฮิวเลือดฮิวอย่างเอาเลือดฮิวเด้งขึ้นมาอย่างเยอะดูดิเนี่ย skill นี้นะครับ ได้เลือดคืน30หน่วยถ้าเกิดเราแบบว่าสู้กับเขาแล้วเรารอดนะ ยิงเสร็จเรารอดเลือดเด้ง เสร็จรอดเลือดเด้ง นี่อันนี้จะไม่เด้งนะครับเพราะว่าศัตรูไม่ยิงเรามาเลยนะ ถ้าเรายิงกับศัตรูศัตรูต้องยิงเราด้วยนะจะถือว่าเราเข้าสถานะ combat หรือว่าสถานะการต่อสู้ถ้าเกิดเรายิงเขาฝ่ายเดียวนะจะไม่ถือว่าเราเข้าสถานะการต่อสู้กับเขา เพราะฉะนั้นเลือดเราก็จะไม่เพิ่ม แต่ถ้าเกิดเรายิงเขาแต่เขายิงเราด้วยนะเลือดเราลดไปตอนออกจาก combat นะครับเลือดเราก็จะเพิ่ม แต่อยากใช้สไนนี้ ความจริงสไนนี้แอบดีนะพี่ว่า ยิงได้ ฮิวเพื่อน tier 80นะแล้วก็ยิงศัตรูได้ด้วย tier 70 80อาจจะเบากว่าสไนทั่วไปนิดนึงแต่ว่า <coughs> ใช้ฮิวเพื่อนได้ด้วยนะครับ สารพัดประโยชน์ สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็จะมี skill ที่มาเปิดให้ดู3 skill นะครับแล้วก็ของใหม่1อัน ของใหม่คือปืน heal นะครับที่เป็น sniper สาย heal นะที่แบบว่าสามารถ heal ได้จากระยะไกลมากๆเอาเนี่ยยิงที่67นะใช่ปะ แล้วก็สามารถฮิวเพื่อนได้ด้วยถ้าเพื่อนเลือดลดนะครับ ฮิวเพื่อนไม่โดนไม่โดนเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี้ มีคนยิงอันนี้ครับต่อมา skill ที่2ครับอันนี้จะเป็น skill ที่สามารถ heal ตัวเองได้หลังจากที่เรา survive battle อันนี้เรา survive battle ก็คืออยู่รอดจากการต่อสู้ นะครับ เห็นปะเลือดฮิวตัวเองนะ skill ที่3คือตอนที่เราตะกี้เราฆ่าศัตรูไปอะ เราก็จะเห็นว่า มันจะเปิดวงข้างๆศัตรูนะครับว่ามีใครอยู่หรือเปล่าเอาลงใต้เนื้อ ดูเราดู นะครับ มันจะเปิดวงดูว่าแบบมันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆไหมถ้ามีก็สามารถยิงต่อได้นะครับ ยิงไม่โดนเลยกระทะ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  นี่ดาวไปแล้ว เรียกได้ว่ามีประโยชน์ทุก skill ตอนนี้บอกเลยว่ายากอะ เลือกใช้ skill ไหนดีเนี่ยเห็นปะมันจะเปิดวงนะน้องจะเห็นว่ามันมีวงขึ้นมาตะกี้แบบแวบนิดนึงนะครับตาไวนิดนึงนะแต่ว่าจะมีการปรับปรุงระยะเวลาหรืออะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับในอนาคต เนี่ยเห็นปะวงจะขึ้นเห็นปะพอยิงศัตรูดาววงจะขึ้นมาแบบเป็นกลมๆรอบตัวศัตรูให้เราเห็นศัตรูตัวอื่น จบแล้วนะครับนานไปนิดนึงนะคลิปนี้แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า ตัวละครใน Advanced Server นะครับหรือว่า skill ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเห็นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับตัวหนึ่งก็คือเมื่อเราอยู่รอดปลอดภัยจากการสู้กับศัตรูจะได้เลือดคืนมา30หน่วยอีกตัวหนึ่งคือถ้าเกิดเราจัดการศัตรูได้นะครับยิงศัตรูตายเนี่ยมันจะโชว์ศัตรูของโชว์ตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ในระยะ50เมตรรอบๆศพของเป้าหมาย แล้วก็แชร์กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ดีมากๆทั้งคู่เลยบอกเลย จะมาแบบไหนมายังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย